คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมครับมาจากสี่สำนักดังครับเลขเก็บตกเลขปักหลักสิบล่างรวยและคำชะโนดครับเราไปดูสำนักแรกกันแล้วครับมากันแล้วครับ เป็นสำนักปักหลักสิบล่าง สิบหก มีนาคม หกสี่ก็เน้นที่หลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ให้เลขสามเลขหกเลขเก้ามาครับท่านผู้ชมก็นำไปวางที่หลักสิบล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับมากันแล้วครับคำชะโนดงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมาครับข้อมูลบนเลขเด่นเลขหนึ่งและเลขเจ็ดเลขชุดสองตัวเน้นที่หนึ่งเจ็ดครับและยังมีชุดสองตัวรองได้แก่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ชุดสามตัว แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า ต่อมาครับด้านล่างก็เป็นข้อมูลล่างครับก็ให้เลขเด่นมาเป็นเลขห้ากับเลขแปด และชุดสองตัวเด่นที่ห้าแปดครับและชุดสองตัวตามมาด้วย สามห้า สี่ห้า แปดห้า เก้าห้า สามแปด สี่แปด หกแปด เก้าแปด ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับเป็นสำนักรวยและ สิบหก มีนาคม หกสี่ ให้เลขวิ่งที่เลขสามและเลขเจ็ดครับชุดสองตัว สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับมากันแล้วครับเป็นสำนักเลขเก็บตกงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับไปดูผลงานที่ผ่านมากันก่อนครับงวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ครับให้เลขวิ่งมาสามตัวเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับเลขศูนย์เลขสามก็เข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่หกศูนย์สามเลขสามเลขเก้าก็เข้าไปที่ท้ายสองตัวที่สามเก้าครับเลขสามวิ่งเข้าบนล่างเลยนะครับงวดที่ผ่านมาครับหนึ่งมีนาคมหกสี่เลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่เจ็ดสามและเลขแปดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่ห้าสามแปดครับลงมาครับเป็นงวดสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ให้เลขวิ่งมาเลขห้าเลขหกเลขเก้าครับแถมล่วงหน้าอีกหนึ่งงวดครับท่านผู้ชมครับข้างล่างครับงวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เลขเก็บตกให้มาล่วงหน้าเลยครับเลขสองเลขห้าเลขหกครับ แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเก็บตกครับและก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักครับ และท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ